เอ้ยมันช้ากระโดดลงไปเลยแล้วกัน อึ๊บเออเอานายมาถึงแล้วเหรอ
มาถึงแล้ว
โอเคที่ขุด โอ๊ยอะไรวะเนี่ย ยิงเลยคุณทหารเออสมหน้า มาขุดแร่ เออ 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 หัวหน้าต้องการแร่อันนี้ด้วย เราลองเช็ค โอ้โอ
ทำมากัน
อ่า เรียบร้อยแตก เอ้ยโคมาจากไหนเนี่ย ตะวันเราว่าเราไปกันดีกว่า เขาว่าข้าจะลองไปดูฝั่งนู้นด้วยแหละตะวัน
ไปดูกันนะ
ไปสิ เออฉันว่ามันช้าฉันไปทางนี้ดีกว่า
มากันมากัน
เราต้องรีบไปตรวจเช็คด้วย ปิดประตูด้วยตะวัน ปิดประตูด้วยนะ ข้าจะไปที่ตรงข้าม เดี๋ยวเรามานะ ขอตัดก่อน อะไร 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 อะไร
บอสกระมูล
คัดต่อเลยแล้วกันคัดต่อ คัดนะโอเคตอนนี้ต่อได้เออตะวันถึงแล้วอ่ะ
มา
เอ๊ะเอ๊ะ เราเสียวสันหลังอ่ะข้าขึ้นตรงนี้ดีกว่า
ลงไปเอง
จะอยู่ตรงนั้นจริงๆเหรอ
ไป
เสียงอะไรวะ ตะวันมาถึงแล้ว อือ ขึ้นมาเลยตะวัน
ฉันมาแล้ว
เปิดประตู
อืม กลิ่นเหม็นมากเลยตอนเนี้ย
ใช่ โอ้โอ jack-o'-lantern เอ้ย นายขังเราไว้ เออ
ถูกส่งตัวกลับไปรักษาของคนเลย
เอ้ย ข้าถูกส่งตัวกลับมา
ไหนอะ
ตะนายขังเราไอตะวัน เราไม่ควรสู้นะไอตรงนั้นอ่ะข้าว่าข้าน่าจะวิ่งแล้วตานี้
ฉันขอโทษ
รีบไปเหอะเราอยาก ถ้าเจอ EXE จะแย่มาก
ฉันฆ่ามันได้นะจริงๆอะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอื้อ โอ๊ยข้าถูกส่งตัวกลับมาอีกแล้ว อึ๊บ เอ๊ะ นี่สินะ อาวุธทั้งหมดในเกมนี้ อันที่เรามีคืออันนี้ โอแคโน โอเค อาวุธพิเศษที่เราสามารถหาในถ้ำนี้ได้ตะวัน ฮัลโหล
ว่า
เราเจอวิธีการหาอาวุธแต่ละอย่างในถ้ำนี้แล้ว
บอกว่าโอเคได้เลยเดี๋ยวฉันก่อนเฮ้ยประตู portal เปิด
เราไม่เข้า เราบอกไว้ก่อนนะว่าเราไม่เข้า ประตู portal เปิดแต่ข้าไม่เข้านะตะวัน ข้าจะไปต่อ เปิดสิ ไป เราต้องใช้ double มัน double level 3 เล x 3 ไปรีบไป เรารู้แล้วว่าตรงนั้นมันไม่ค่อยปลอดภัย อึ๊บ อึ๊บ นายไม่ต้องสนใจ เราแค่ปีนแล้วเราก็เข้าเลย โอ้โอมันปีนได้ด้วยเหรอ โอ้ ไปตะวันไปเลย
โอ้
เอ้ย เราต้องจัดการมันก่อน ไม่ตะวัน
เออ
ข้าบอกแล้วว่าอย่าไปจัดการให้วิ่ง อึ๊บอึ๊บอึ๊บเราต้องวิ่ง เราห้ามจัดการ เรียบร้อย เราวิ่งหนีมันได้แล้ว บอกแล้วว่าให้วิ่ง อึ๊บได้อะไรไหม ดูสิไม่ได้เลยเลย โอ๊ยตก ถ้ามันขึ้นมาก็ต้องสู้อย่างเดียวแล้วแหละ โอเค โอ๊ยตกอีกแล้ว ทำไมมันขึ้นยากจังเนี่ยที่ตรงนี้ อ๋อเราตกอุ๊บ ตรงนี้มียัน ไปเราจะการอะไรนี่ โอ๊ย
ตอนนี้ฉันวิ่ง4 คูณ 100ก่อนละ
เราต้องหมุนวาล์วก่อน เออ โอ๊ย อีบ้าเลย
ข้างในไหน
เราหมุนวาล์วอยู่ โอ๊ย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 อินเทอร์เราต้องรีบกลับ โอ๊ย ไม่ไหว ไม่ไหว เรียบร้อยหนึ่ง โอ๊ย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  ตะวันมาช่วยหน่อย
มาอยู่ไหนล่ะ
โอ๊ย มาได้ไง วิ่งก่อนแล้วตอนนี้ โอ๊ยโอ๊ยออกมาแล้วเหรอ
สวัสดี
ตรงนี้มันมีจุดปลอดภัยอยู่ มันก็เลยเข้ามาไม่ได้ แต่ตอนนี้เราขอยืนฮิวก่อน โอ๊ยเลือดสะบัดเจ็บหนักเลย เราต้องหมุนวาล์วซึ่งเราหมุนไปได้แล้วอันนึง
ไปพวกเราไปเลยไปเลย
ไป
ไปไปไป
หาวาล์วให้เจอก่อน
มา
เจออีกอันนึงแล้วเขาเจอ มันจะเป็นเหมือนทางเข้าแล้วมันจะมีวาล์วอยู่ข้างในต้องหมุน
เฮ้ยหยุดปัด
เราไม่มั่นใจว่ามีกี่อัน
กูก็เสียเรือ กูก็
เออ ดับเบิลคู่มาเลย
สู้กัน โอ้ย
ว้าฮิวก่อน ตะวันนะเจอวาวบ้างไหม
ยังยังยัง
โอ้ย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  วาวอยู่ไหน
ฉัน
ตรง
เจอปืนกรด
นี้หมุนไปแล้วของข้า
เจอปืนกรด
ฮะอะไรนะ
ฉันเจอปืนกรด
แป๊บนึงอะไรนะ
ปืนกรด
ปืนกรด
ใช่
เจอตรงไหนอะ
ในกล่องนี่แหละ
อ๋อในกล่องอ๋อถ้าในกล่อง มันมีอยู่ เออโอ้ย ตะวันนายตายเหรอ
ยัง
เอ๊ะ ตะวันในตรงนี้หมุนหรือยังก็น่าจะ
ฉันเจอวาล์วแล้ว
เอ๊ะตรงนี้เราหมุนไปแล้วนี่ อ๋อตะวันนายต้องหมุนคนละฝั่ง โอเคติ๊กถูกแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะตายจะตายโอ๊ย เราต้องเข้า safe zone
ฉันนายคิวเลย
ฮิวอยู่มันใช้เวลา ฝากจัดการพวกโครงกระดูกถ่วงเวลาไว้ก่อน
ลูกา ลูกา ลูกาลูกาเตรเลีย
เรียบร้อยเสร็จแล้วไป
เจ๋ง
ไปเลยไปเลย
เอ้ยอ่ะ
เย้ติดแล้ว เรียบร้อย water gun
มาไหม วอเตอร์กองเดียว
ตอนนี้
วอเตอร์
เราต้องจัดของในกระเป๋าก่อนเอาของใส่กระเป๋าให้หมดเราใช้ปืนนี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 ้
วอเตอร์ เปีย เปีย ตรักตอน ตรักตัว
โอเคด้วยแค่นี้ไอตะวันมาเร็วเราได้นายได้ปืนยัง
เออ ฉันได้ปืนน้ำมาแล้ว
เอ๊ะ โอเค
อันนี้ฉันสู้กับโครงกระดูกอยู่
เอาเดี๋ยวนายไปเก็บปืนก่อนดีมันคนละน้ำกันนะ
นายไหนนายโดด เออฉันมีแล้ว
เอามีแล้วเหรอ
นายโดดลงไปเลยเหรอ
ใช่นายจะได้กลับมาที่ฐานเพราะว่าเราจะบุกไปคนละฝั่งกันแล้วเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งตอนนี้เราได้ volcano กับwater gun
โอ้โน
ดูก่อนสิ นี่ไง water gun volcano double layer 3
สุกะ สุกะสเตรเลีย
ข้ามีเยอะอยู่เหมือนกัน double layer 3ปืนระเบิดมีดาบอะไรอย่างนี้ที่ยังไม่มี ปืนอันนี้มีแล้วแล้วก็มีแบบคู่แล้วด้วย อู้โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปซื้อเกราะเพิ่มก่อน
เออ
คุณนักวิทยาศาสตร์ผมมาซื้อของเพิ่ม อู้จะเอาอะไรดีล่ะหนูน้อย
โอ้
ผมจะเอาเกราะอันนี้ โอ้เอ๊ะเดี๋ยวเราไปเรื่อง
สุกะสเตรเลีย
ตะวันไปเร็ว ยา
ฉันไปไหนไม่ได้แล้ว ฉันโด นขังไว้ในนี้
โอ้โอเค ตอนนี้เราเอา water gun กับ volcano gun ไปผสมกัน ตะวันเรามีปืนที่เหนือกว่านาย
เหรอ
เราต้องไปเอาปืน water gun ใหม่ กลับก่อนชึบ นี่ตะวัน เราเอาvolcano gun ไปผสมกับ water gun เป็น obsidian gun
โอ้
แต่เดี๋ยวเราจะไป อูโกงโกง ตะวันมาเร็วอยู่ไหน ไปเอา volcano gun กับข้าก่อน เอ็งพูดว่าเอ็งยังไม่มี volcano gun ด้วยนี่หว่า
เออไม่มี
ไปเร็ว เอ้ย ขอ test ปืน ขอ test ปืนหน่อย โอ้โหแรง เอ้ย ขอ test กับตัวนี้ เฮ้ย ไม่โดน โอ้โหเออเอออันนี้ไม่ เออเอ้ย one hit kill เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย คุณอนุภาพนี่แรงเหมือนกันนะเนี่ย ขอ water gun เถอะถ้าสุ่มอ่ะ ข้าขี้เกียจไปเอา water gun ละ อะไรอ่ะ โอ้ย ได้ปืนกด เอามา โอ้ย โอ้ย เราโดนแช่แข็ง
เอ้ย
เราขยับไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น เออ ตะวันเรากำลังกลับไป นายรอเราแป๊บนึง โอ้โห ปืน obsidian โคตรเท่ damage มันก็แรงมาก แค่มีเศษเสี้ยวดวงแค่อันเดียวแค่นี้มันก็ตายกันหมดแล้ว แต่ว่ารอเราแป๊บนึงเรากำลังไป เอ้ย
อยู่ในห้อง Reaper แล้ว
คัด ว่า อะไร โอ้ย ถูกส่งตัวกลับมาแล้ว
ดูเหนื่อยมากเลยตอนนี้
คัด